ก็เข้ามาได้เรื่อยๆ
ไหนอะ
เอาเหรียญพี่จิมเอาเหรียญไปชุบต้นหนาวพี่
เลย มามามา ไอ้ไก่ต๊อกไม่ชุบดีกว่า
เสือ ผมไม่ได้เดินแยกนะ
<laughs> โอเคครับโอเคครับ
แยกแยกไปนู่นแยกไปนู่นแยกไปนู่น
เออ
แยกไปนู่น
เออไม่ไงก็เหลือสองคนไงแล้วก็ต้องตาม step ของมันคือต้องแบบแบ่งหนึ่งหนึ่งถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วนะฮะ ถูกแล้ว
แยกไปนู่นแยกไปนู่น แยกไปนู่น
มาลงมาลงนี่ไก่ต๊อกมาลงนี่ไก่ต๊อก
ลงมาแล้ว
มีที่เปิดตู้สองอันนะ
มีเปิดประตูสองอัน
จะได้เปิดหรือเปล่า
มันจะได้เปิดเออจริง
ผมว่า ต้องหารถขับรถเข้าวงแล้วพี่เดี๋ยวพันยานอกหมอกอีก
<laughs> เขียนเลยใช่ไหมเมื่อกี้
วงแรงคือผมไม่ไหวจริง
<laughs> ไม่หรอกบูธบูธบูธแช่วงนานด้วยแหละพูดถึงอะบูธแช่วงนานด้วย
ใช่พี่
ยิงแช่นานยี่สิบ
จริงแค่องงาน
เฮ้ยยังจับจังหวะไม่ได้เลยนะ เอ็ม พี เวลแปดอะบอกเลยว่าเล่นยากมากจับจังหวะไม่ได้เลย ไม่เหมือน เอ็ม พี Evo นะถ้าถ้าผมเล่นอะถ้าผมเล่น
มันได้
เอ็ม พี Evo อะยิงยังไงก็ช่างบอกเลยว่าต้องมีมาแน่ๆเออไม่ไม่หมายถึง
มันถึงเวลแปดเหรอ
เอ็ม พี Evo เวลาจิมยิงอ่ะคือต้องมีแน่ๆล่ะเม็ดสองเม็ดสามเม็ดต้องมีต้องมีอ่า damage หัว แต่พอจับ เอ็ม พี เวลแปดพยายามดึงแล้วนะ ไม่เข้าหัวเลยว่ะ เล่นยากจัด
มันลั่นเกินไปไง มันดีเกินไป
อาจจะใช่มั้งอาจจะดีเกินไปสำหรับพี่พี่ไม่ค่อยชอบคนดีหรอกพี่ชอบคนเร็วๆ
โอ้ยเน็ต โอ้ยเน็ต
เพราะว่าพี่ก็เร็ว
โอ้ย
<laughs> เนี่ยบอลคิดว่าพี่ stream ใน TikTok นะอ๋อคืนนี้ stream ในเพจครับน้องบอลคืนนี้ stream ในเพจครับ แจ้ง
โอ้ยเน็ตปิงโอ้ยเก้าเก้าบวกโอ้ยโอ้ย
พี่พี่แจ้งพี่แจ้งไปในแชท supporter แล้วนี่น้องน้องบอลไม่ได้อ่านแชทหรอพี่แจ้งไปแล้วนี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เข้าบ้านไม่ได้
คืนนี้ไม่รู้อ่ะคืนนี้แล้วก็บวกกับน้องตังด้วยแหละน้องตังเขาบอกว่าเขาจะมายืนห้องด้วยก็เลยเออก็เลย stream ในในเฟซเลยนะครับผม stream ในเพจเลยคืนนี้
เนี่ยจะพาไปเปิดกล่องตรงแคปทาวน์เนี่ยไม่ไปกันหรอ ไปไงกันเนี่ย
แคปทาว
เทคทาวอยู่ตรงนี้
นี่เอาเอาเอาพริกเขาเปิดไปแล้วเนี่ยว่ะ เปิดอยู่หรอกิ๊กไม่ต้องเปิดหรอมั้ง
กล่องครบยังอ่ะจะทิ้งกุญแจนะถ้างั้นอ่ะ
ขับรถไปเลย
เออทิ้งเลยทิ้งเลย เดี๋ยวเราเดี๋ยวไปเอาข้างหน้าก็ได้ยิงตัวสองตัวก็ของฟูแล้ว
เอาตัวลงใหม่
เออ
นะน้องบอลบอกเพิ่งบอลแข่งบอลเสร็จนะบอลวันนี้บอลได้ที่เท่าไหร่อ่ะวันนี้แข่งบอลเสร็จแล้วได้ที่เท่าไหร่ครับ
ไม่พี่ เรา เรายิงเขาหรือเขายิงเรา
<laughs> อันนี้เป็นเรื่องของอนาคตป่ะน้อง
มีเอหกสูงสวย
ผมกำลังรอ airdrop อยู่แป๊บหนึ่ง
เฮ้ยมีตัวกับพี่
มีตัวเย็นงง
ตรงไหนอ่ะ
ไป
เฮ้ยโดนหัวคม
พี่จิมไหวไหม
เอ้า
เฮ้ยทำไมไม่ตายอ่ะ
ไหว
ผู้จำ damage ไปยังเยอะเลยนะ
มันด้านเกินไป
แล้วมันจะตายแล้วนะมันพันยาอยู่นะบูทยิงให้โดนก็ตายแล้วนะบูท ยิงให้ตายก็โดนแล้ว
เม็ดเดียวเม็ด
โอ้ยปืนยิงไม่ออก
เออบูทติดเล่น
เดียว
ยิงให้ตายกัน
บูทติดเล่น
ยิงให้โดนก็
ยิงไม่ออก
ต้นหนาวต้นหนาวเคลียร์ต้นหนาวลาดคมๆไป
ตายแล้ว
ระวังเขาล่าหัวเอาไอ้ต้นหนาว
มันล่าหัว จริงๆด้วย
ก็เขาก็เองไม่ดูจังหวะเมื่อกี้เขาหลบเข้ามุมมุมเสาเองก็วิ่งไปหาเขา
ได้ผมห้าวไง
อุ้ยไม่เป็นไรหรอกแบบพี่แบบพี่ทำไมยิงไม่ได้วะ เล่นยากว่ะผมผมต้อง
เลือดมัน อันนั้นหรือเปล่าพี่
ต้องใช้เวลาเออแล้วเลือดเยอะ
มันใช้บัฟสามร้อยยี่สิบ
เลือดสามร้อยสิบ
สามร้อยแปดสิบ
นะคนดูผมขอขอขอจับจังหวะปืนไอตัวตัวเลเวลแปดก่อนนะไอ
ต้นหนาวมีตัวโดดใกล้ๆต้นหนาว
เอ็ม พี เนี่ยเล่นยากจริงว่ะ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ไม่เข้ามือว่ะ
ไม่รู้ว่าเห็นเท้าขึ้น
อยู่กับพี่เหรอ
ไม่อยู่ตรงต้นหนาวเมื่อกี้
นะผมไม่เห็นเลย
มันมีเท้าไง บัฟหรือเปล่า ยังมีตัวชุบอยู่โรงไฟฟ้า
วงอีกแล้ว ขยันชุบวงจังเลยอะ
นะพรุ่งนี้ stream ไหม stream นะ stream ทุกวันเลยครับผม stream ทุกวันเลย stream ครับ
มันอยู่ข้างหน้าเพื่อนมันโดดใหม่แล้ว นั่นไงผมเจอแล้ว มังกรแล้วก็มังกรแล้วก็แอร์บอร์ด
โอ้ยขวาเต็มเลยพี่ทีมโอ้ยสี่ตัวเลย
ปิ้ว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  พี่บูธมันมา
สี่ตัวเลยต้นหนาว
เฮ้ยมีตัวลงมีตัวลงใหม่มีตัวลงใหม่หลังพวกเอง
หาพี่แล้ว
ไปต้นหนาวสวย
ตัววิ่งไปชาร์จเจ็บ
พี่ใหม่พี่พี่ใหม่
เยอะมากเลยพี่จิมสี่ตัวเลยพี่
พี่ถอยนะพี่ถอยนะพี่ถอยนะ
ต่อเลยพี่สี่ตัวเลย
ถอยเลยพี่ มันเหมือนจะเป็นพี่ใหม่ด้วยแหละ
มันมันมาสี่เลยอ่ะ
นะได้ที่สี่แต่ไม่ได้ที่หนึ่งในใจเธออืมเดี๋ยววันไหนวันหนึ่งเราเดี๋ยวเราก็ได้ที่หนึ่งเองโอ้เยอะจริงมันมีตัวลงใหม่ได้ยิงยิงหลังพวกเองเมื่อกี้
จริงตัวลงใหม่แต่ผมยิงตัวลงใหม่ได้แล้วตัวหนึ่ง
นะอยากเล่นเอ้ยมีตัวมีโดนเปิดเนี่ยร้อยเมตร
พี่กิ๊กไหว
เก๊กไหนไม่มีเก๊กไหน
กิ๊ก
อ๋อพี่กิ๊กเหรออยากเป็นกิ๊กเหรอกิ๊กชอบเด็กเปล่า
ไม่
ไม่
ไม่ผมแค่ เรียกพี่เฉย
ดูดิ ถ้าเป็นอีโวผมยังไงผมก็โดนหัวนะ เออสัก
ๆเย
โอ้ยแดง
ที
้
แดง
สักที
อ่ะ
อ้าวแล้วคนละตี้อีกอ้าวอ้าวอ้าวแล้วใครอีกเนี่ยอ้าวอ้าวอ้าว
อ้าว คนละตีล้านหมด
อ้าวแล้วลาดอีกอ้าวอ่าเออ
เอออ้าว อ้าว
โอเค
เออเออ
เออดี
ผัดกันยิงผัดกันล้านโอเคครับ
เออ
เออดีพวกมึง <laughs> เห็นไหมถ้าเป็น เอ็ม พี Evo อ่ะลูดไปเมื่อกี้อ่ะชุดแรกอ่ะยังไงก็ต้องมีแดงๆแต่นี้แม่งเหลืองๆเลย <laughs> โอ้จังหวะโดดสับค่อยเข้าหัวท้อว่ะ เอ็ม พี เวลแปดเล่นยากจัด
ลั่นเกินไป
นะปวดเยี่ยวอ่ะพี่จีมน้องยานะสวัสดีน้องยาปวดเยี่ยวไปเยี่ยวดิน้องของพี่ขนาดพี่ปวดเยี่ยวพี่ยังเดินไปเยี่ยวเลยแต่ละเกมเนี่ยพี่กินน้ำหมดเนี่ยขวดนี้จะหมดแล้วเนี่ยเหลือแค่นิดเดียวเห็นปะทำไมไม่เห็นปะ
อู้
เนี่ยเหลือแค่ก้นขวดแล้วเนี่ย stream แต่ละทีเนี่ยกินน้ำเยอะๆไปเยี่ยวก่อนเดี๋ยวมาดูครับ <laughs> น้องยานะโอเค เองไม่ถือมือถือเข้าไปเลยวะ
ไม่ไงเดี๋ยวมันหล่น
อ๋อเดี๋ยวมันหล่นใช่ไหม
ดูหล่น
เดี๋ยวมันหล่นใส่โถ
หล่นที่
กิ๊ก
หืม
เป็นหมอทางเกมเลยนะเกมเนี่ย
ใช่ได้แต้มชุบหมดเลย
อืม
กิ๊กเป็นหมอทั้งเกมเลยอ่ะ
อืม
<laughs> บอกแล้วกิ๊กแบกกิ๊กไหว rank Grand ไงแบบต้องให้
ไป
rank Grand แบกไงต้องให้ rank Grand แบก
โหสามสิบสี่คน
แฮ่
ไม่ลดเลย
นะ
ให้ rank Grand แบกก็ถูกแล้ว นะเราเรา rank แดงไงเรา
โอ้ย
rank แดงก็ให้ให้ rank Grand แบกนะผมถูกแล้ว
ชุบพี่จิมมาเลย
แล้วกูได้ kill ป่าวะเนี่ยเอ้ายังไม่ได้
เฮ้ย
kill เหรอ damage ล่อไปเจ็ดร้อยยังไม่ได้ kill เลย
ไม่ดาวอ่ะ
อะไรแน่ อะไรแน่
ทำไมมันไม่ตายอ่ะ
ทำไมมันไม่ตายอ่ะ
มันโป๊เปล่า
โหโดนร้อยเก้าแปดเลือดเรือสอง
อืม เรือสามร้อยเนาะ
ได้จะ ไม่พี่ถ้ามันเปิดก่อนผมมันจะไม่ได้เลือดพี่
อ๋อ
พี่จิมมาพร้อมกับน้องหมา
น่ารักมากเลย
น่ารักมาก
โอ้ M ยู เอ็ม พี ว่ะไม่เอาเอ้ยสองควงปะน่ะ ไม่ใช่ซองพก
อืม
เฮ้ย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 ใครยิงอะไรกันอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
เก๊ก
เอา
Help me please
ยูมีอะไร
โอ้ย
โว้ย ตัวเดิมเลยพี่จิม
เอ้ยตัวเดิมเลยนี่หว่าที่มันอยู่บ้านแอลนี่หว่า
<laughs>
รู้ได้ไง
ใช่
ตัวแบก
รู้ได้ไงกูลงตรงนี้วะ
มันตึงเกินไป
มีอยู่ไหนนะ
มันเป็นนักแข่งมันเป็นนักแข่งจริงเมื่อกี้มันรู้ได้ไงวะ วิ่งแบบ
จับจังหวะ
วิ่งกันมากันแบบหน้าตั้งเลยนะ แหม <laughs> วิ่งกันมาแบบหน้าตั้งเลยอ่ะ โอ้เพิ่งลง
มีอยู่ไหนนะแป๊ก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 เนี่ย
เพิ่งเพิ่งลงคลิปไอ้อะไรนะดักตุงดัก stream ไปด้วยเมื่อกี้
แบบเก็บสาม
ทำไมพี่ชอบลงเฟซแบบรูปอ่ารูปโป๊จังครับผมรูปอ๋อเน้นเน้นขำๆเน้นสนุกเฮฮากันครับผมน้องภูภูนะครับผม
พี่พี่ไม่ไปละ
เน้นสนุกเน้นเฮฮาสนุกสนุกกันครับ
ไม่เห็นไม่เห็น
นี่เขาเรียกว่าการแอบที่เนียนที่สุด
นะเน้นลงรูปแบบอ่าขำๆรูปแบบยี่สิบบวกบ้างแล้วตลกตลกบ้างเศร้าๆบ้างนะมาทุกรูปแบบนะครับผม
มองมาแล้ว
นะสวัสดีอับดุลล้อนะครับผมอับดุลล้อมานนะครับผมสวัสดีครับฟูสวัสดี
อื
น้องภูภูด้วย
ม
ถือไม่ได้เดี๋ยวเมียบอกว่าแอบโอนตังให้กิ๊กอีกประสบการณ์มันโชคโชนนะอ่าแสดงว่ามีประสบการณ์
อื ม